สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวขวัญใจ มุกดาคือเก่านะครับ วันเสาร์นะครับ ที่ 20 นะครับ มื้อนี้ก็มาให้น้ำหญ้าเนเปียร์ครั้งที่ 2 นะครับ รอบที่ 2 นะครับ รอบแรกแห้งไปแล้วครับ วันนี้ให้รอบที่ 2 นะครับ เพิ่งเปิดเมื่อสักครู่นะครับ น้ำแรงมากนะครับ หญ้าเขียวเต็มที่แล้วครับ ดินมันเริ่มแห้งแล้วครับ ต้องให้ ก็น่าจะให้ประมาณสัก 2 วันนะครับ 2 วันก็น่าจะแล้วเสร็จทั้งแปลงนะครับ 11 ไร่นะครับ ตอนนี้น้ำก็น่าจะไปครึ่งแปลงแล้วนะครับ ไหลไปครึ่งแปลงแล้วล่ะ เดี๋ยวเปิดไว้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ยาวๆ เลย 2 วันชุ่มฉ่ำไปเลยครับ หญ้าเราต้นเดือนเนาะ เราตัดแต่งต้นเดือน วันนี้ก็วันที่ 20 วันนะครับ หญ้าเนเปียร์อายุ 20 วัน หลังตัดแต่งตอเราก็ให้น้ำนะครับ ครั้งที่ 2 ก็จะมีวัชพืชขึ้นปะปนกันบ้าง เดี๋ยวหญ้าคลุมวัชพืชพวกนี้ก็จะตายหมดนะครับ เราไม่ต้องไปฉีดยานะครับ ไม่ต้องไปเปลืองยานะครับ เดี๋ยวหญ้าเนเปียร์ก็คลุม เดี๋ยวพวกวัชพืชพวกนี้ก็ตายไปเองตามธรรมชาตินะครับ ยาวๆ เดี๋ยวจะพามาดูหัวจั๊มผม ผมทำแบบง่ายๆ นะครับ ต้นทุนต่ำนะครับ ท่อ 2 นิ้วนะครับ เป็นท่อน้ำเกษตรนะครับ รับได้แค่ 6 บาร์นะครับ แรงดันนะครับ วาล์วหัว 16 มิลนะครับ เป็นน้ำหลังบำบัดนะครับ ที่น้ำเนี้ยมันจะมีปุ๋ยยูเรียสูงนะครับ มีหลายคนถามผมว่าเอาน้ำมาจากไหน ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ แปลงนี้เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เราใช้น้ำหลังบำบัดนะครับ ผลิตเอทานอลนะครับ ซึ่งน้ำตัวนี้มันจะมี NPK อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีหลักๆ ก็คือจะมี N สูงปกตินะครับ ยูเรียนะครับ ไนโตรเจนนะครับ สูงกว่าเพื่อน ลักษณะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ กอหญ้ากอนี้นะครับ ที่มันโดนน้ำพุ่งจากก๊อกนะครับ โดนตลอดนะครับ ทำให้หญ้ามันตายครับ pH มันสูงนะครับ น้ำเป็นด่างนะครับ pH มันสูง ก็เลยทำให้หญ้าตรงนี้แห้งตายนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องก็แตกกอใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะพามาชม หัวต่อน้ำนะครับ ง่ายๆ นะครับ เป็นท่อ HDPE นะครับ 4 นิ้ว ยาวมาจากปั๊มนะครับ จากบ่อ ก็มาลดเหลือ 2 นิ้วนะครับ โดยใช้ข้อต่อท่อ PVC นะครับ ใช้กาวแล้วก็ยึดข้อต่อรถแล้วก็สกรูยิงเกลียวนะครับ กันน้ำแรงดันมาแรงก็กันหลุดนะครับ จากนั้นก็มาเข้าสามทาง 63 มิลก็คือ 2 นิ้วนะครับ ตรงนี้แยกออกนะครับ เส้นหนึ่งจะโค้งไปนู่นนะครับ หัวแปลงนะครับ อีกเส้นก็จะลงไปข้างล่างนะครับ สองเส้นนะครับ ผมยังไม่ได้ใส่วาล์วซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวผมเอาวาล์วซ้ายขวามาใส่นะครับ ปิดเปิดนะครับ เผื่อฝั่งซ้ายน้ำเต็มเราก็จะได้บล็อกไว้ เปิดฝั่งขวาฝั่งเดียวนะครับ ก็โอเคครับ อัปเดตประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม